กลับมาทบทวนอีกครั้งนะครับ <laughs> เมื่อกี้นี้ไม่ได้ถ่ายเพราะว่ามันค้างไปแล้ว กลับมาทบทวนอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวข้างล่างมี2อย่าง อันนี้เราเหยียบเบรกอยู่ใช่ไหม เอาเท้าลงมาข้างล่าง ฝั่งขวาเป็นคันเร่งไง ลองเร่งคันเร่งดูสิ นิดหน่อย โอเค อันนี้ก็เห็นไหมขนาดรถจอดเฉยๆเนี่ย <laughs> เมื่อกี้ก็ได้ลองไปแล้วนะ เอาเบรก โอเค รู้2อย่างไปแล้วนะครับ เมื่อกี้เราเทรนไปแล้ว เอาไฟเลี้ยว ซ้าย ปิดไฟ เลี้ยวขวา ปิดไฟ ปัดน้ำฝน เพราะลงหนึ่งครั้งเป็นปัดแบบอัตโนมัตินะครับ ถ้าฉีดน้ำก็ กดเข้าหาตัวเอง แล้วก็ปิด นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ฝั่งโน้น ควบคุมกระจกก็คือตรงคำว่าออโต้มันก็คือคู่หน้านะครับ ซ้ายกับขวา แล้วก็คู่หลังก็คือคู่หลัง แล้วก็เซ็นทรัลล็อกก็จะเป็นรูปของกุญแจอยู่ฝั่งโน้นนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างควบคุมกระจกจะอยู่ฝั่งขวาหมดนะครับ ส่วนนี้เกียร์มี3เกียร์นะครับ เหยียบเบรก เป็นดีเดิน โอเค ถ้ามันถูกมันก็จะขึ้นที่จอนะครับ ว่าดีเดิน แล้วก็ปล่อยเบรกเบาๆรถก็จะเริ่มขยับ ลองขยับรถเลยเตย เปลี่ยนเท้าจากเบรกไปเร่งคันเร่ง มีการปรับพวงมาลัยด้วยนะ ให้มันตรงในเลนตัวเอง เร่งนิดหน่อย โอเคครับ หยุดรถ ตาก็มองกระจกด้วยว่าใครตามมาหรือเปล่า เราจะได้ปลอดภัย เอาเปลี่ยนเกียร์ถอย โอเค เมื่อเป็นอาถอยแล้วก็ปล่อยเบรกช้าๆ ดูขนานที่ ฝั่งซ้ายตัวรถนะครับ ถ้ารถเร็วก็แตะเบรกไว้ช้าๆ ไม่ต้องปล่อยให้มันเร็ว เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเพี้ยน แบบค่อยๆไปเรื่อยๆ เอาละโอเค หยุดรถ ดีเดิน โอเค ตรงไปแล้วก็ไปเลี้ยวลงซ้ายนะครับ ไปฝึกการใช้พวงมาลัย กำหนดจุดที่เราจะเลี้ยว ก็คิดซะว่ามันเป็นทางเลี้ยวซ้ายอะไรเงี้ย กำหนดถนนขึ้นมาด้วย เปิดไฟแล้วก็ ตามองกระจก สังเกตการแล้วก็ปรับพวงมาลัย รถช้าๆ ถ้ารู้สึกไม่ดีให้แตะเบรกไว้แล้วก็บังคับพวงมาลัย ส่วนหนึ่งที่เตยจะต้องรู้ก็คือกะด้วยตัวเองด้วยนะครับ อย่าบอกให้รอบอกอย่างเดียวเลยไม่ได้ ก็คือตรงไหนที่เตยอยากจะไปก็นั่นแหละ ปรับให้มันตรงตามนั้น เราเร่งคันเร่งได้เมื่อเราพร้อมที่จะเร่งนะครับ เร่งได้ผ่อนได้นะครับ รถมันเบี้ยวไปทางขวาเยอะไปไหม โอเค พวงมาลัยนี่เห็นว่าหมุนๆอย่างนี้นะครับมันก็มีขั้นตอนของมันอยู่ไม่เป็นไรมองไปนี่นะแก้ไขไปเอาเรื่องเดียวตัวเองต่อไป เห็นหมุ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 นนะครับมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับบางทีมันก็เพี้ยนนะครับต้นไม้เสาไฟฟ้าครับใครหัดเองระวังให้ดีนะครับผม มีพลาดมาหลายคนแล้วนะครับที่แบบว่าติดต่อมาเรียนนะครับมาแก้ไขตัวเองแต่มันก็เคยพลาดมาแล้วนะครับ เพราะนั้นนะครับก็ถ้าจะเรียนเองนะครับก็ให้หาพื้นที่ดีๆเตยอยู่กับเบรกนะคืนพวงมาลัยด้วยขวา อย่าเบรก บังคับขวา ขวาโอเค เล็งให้มันตรงแล้วก็เร่งคันเร่งหน่อย มืน เราเปลี่ยนมุมมาทางนี้บ้างเตยหมุนมาทางนี้เลยซ้าย มาเลยมาเลย โอเค แล้วก็ขวาไปนู่น หมุนไปทางขวาเลย ขวาไปเลยโอเคโอเค เปลี่ยนมุมไงตอนแรกเราเสียซ้ายอย่างเดียวตั้งให้ตรงก่อน แล้วก็นู่นมุมของมัน เปลี่ยนมุมแล้วนะทีเนี้ยระวังต้นไม้ให้ดีนะ เดี๋ยวตั้งหลักให้ตรงก่อนทบทวนเกียร์ถอยกัน เข้าไปใกล้ๆอันนี้เป็นการกะเบื้องต้นก่อนถึงจะถึงถนนให้หยุดรถ step นี้นะครับเป็น step เดียวกันที่เราจะออกกับออกซ้ายนะครับสมมติว่ามันไปซ้ายได้อย่างเดียว ให้เรามองก่อนว่ารถมันมาหรือเปล่าอันนี้ step เดียวกันที่เราจะออกไปข้างนอกแต่นี้ให้ถอยหลังก่อนเปลี่ยนเกียร์ถอยหลัง โอเค ถอยแบบช้าๆในการสังเกตกระจกซ้ายทีขวาทีแล้วก็รถอย่าให้มันเร็วมาก สังเกตดูถ้ารถมันเร็วมือเราก็จะหมุนติ้ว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 ตามพวงมาลัยก็จะมั่ว นั่นแหละให้มันค่อยๆไปเรื่อยๆให้มันสบายๆก่อน วู้วู้วู้ระวังให้ดี โอเคพอแล้ว หยุดแล้วก็ดีเดิน ตอนนี้ออโต้นะครับจะต้องเข้าเกียร์บ่อยๆนะครับหยุดบ่อยๆเดินบ่อยๆจะได้ชินจังหวะนะครับ เราจะได้ปลอดภัยตรงไปแล้วก็เตรียมเลี้ยวขวากะมุมเลี้ยวตัวเองด้วย เลี้ยวแบบไม่ต้องปีนถนนนะครับเอาแบบข้างๆก็พอเลยเปิดไฟแล้วก็เลี้ยวขวาไป แล้วก็ตั้งหลักให้ตรงข้างๆริมนะครับไม่ต้องขึ้นซ้ายมา ซ้ายมาชิดมาที่ฝั่งซ้ายเนี่ย มาซ้ายมาโอเค เล็งให้มันตรงในส่วนที่เราจะไปเลย ชิดฝั่งนี้ไว้อย่าไปใกล้ต้นไม้ อยู่ในขณะที่เนี่ยตรงๆอันนี้เร่งได้เลยนิดหน่อย แต่ละมุมที่เราเลี้ยวมันก็จะมีมุมที่ไม่เหมือนกันบางทีก็กว้างบางทีก็แคบ ตรงนั้นเราก็ประเมินความปลอดภัยให้ตัวเองด้วยถ้าขณะที่เลี้ยวแล้วมันไม่ปลอดภัยเราก็เปลี่ยนเท้ามาเป็นเบรกไว้ทุกครั้งจะดีมาก นะครับในการฝึกใหม่ๆมือใหม่จะได้ปลอดภัย ถ้าเท้าค้างอยู่แต่คันเร่งนะครับเวลาเลี้ยวก็อันตราย อยู่กับเบรกไว้นะอย่าเพิ่งเปลี่ยนให้มันคืนพวงมาลัยได้ก่อน โอเค อย่างนั้นแหละ โอเค เร่งคันเร่งได้เลย เมื่อเห็นว่ารู้สึกว่าหน้ารถมันตรงแล้ว เร่งขึ้น ให้มันเจอจังหวะใหม่ เปิดไฟเลี้ยว เร่งมากเร่งน้อย สุดท้ายแล้วก็ควบคุมรถให้ได้ ตั้งให้ตรง อันนี้เริ่มปรับมาที่ถนนแล้วนะครับ เร่งคันเร่งหน่อยเตย เอาขจัดความกลัวออกไป เร่งเยอะๆ ประตูสีเหลืองข้างหน้า ไปหยุดข้างหน้า ทำตามเสียงที่บอกด้วยนะ เร่ง เร่งไปอีก เร่งไป เปลี่ยนเท้า เริ่มเบรก สังเกตไหมว่ารถตัวเองเบี้ยวทางขวามาหาเส้นดำถูกไหม อันนี้หมายถึงว่าเราตั้งใจเร่งอย่างเดียว เรากลัวด้วยว่ามันจะเบรกได้ไหมอะไรเงี้ย เป็นความรู้สึกตัวเอง เปลี่ยนเกียร์ถอยหลังเลย รอบต่อไปเอาให้ดีคืออย่าออกนอกเลนตัวเอง ไม่ว่ามันจะเร็วขึ้นหรือยังไงก็แล้วแต่ รถจะต้องอยู่ในเลนตัวเอง มันจะได้ปลอดภัย ปรับตามความปลอดภัย ช้าๆ ปล่อยไปเลยครับ ปล่อยเบรกเร่งคันเร่งหยุดที่เดิมแต่ให้รถอยู่ในช่องไฟตัวเอง แรงได้เร่งได้ ทางตรงเป็นการฝึกตัวเอง เร่งเยอะๆขึ้นไปเรื่อยๆแต่ว่าไม่ใช่กดทีเดียวนะ แบบค่อยๆกดลงไปเรื่อยๆไง <coughs> เปลี่ยนเท้า แล้วก็เริ่มเบรก แล้วก็ระวังรถสวนนะ สังเกตไหมว่าก็กลัวอีกเหมือนเดิม เหยียบเบรกเยอะไปหน่อยนึง ถอยหลัง ถอยช้าๆเรื่อยๆ ไอสถานการณ์เหยียบเบรกนี่ก็โอเคแล้วล่ะ ไม่มีอะไรแน่นอน แต่ที่แน่นอนคือเหยียบเบรกให้หยุด ให้รถหยุดให้ได้ ในขณะที่เราเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ มองขนานให้เป็นเวลาถอยหลังก็แค่นี้นะครับ สเต็ปง่ายๆ เมื่อรถมันเพี้ยนให้เราหยุดคิดก่อน ว่าตูดรถจะไปทางไหน ถ้าตูดแคบให้ใช้ ไปทางที่มันกว้างกว่า มันก็จะปลอดภัย สเต็ปที่ผมพูดนะครับ มันจะเป็นอะไรที่มองเห็นภาพนะครับ ถ้าใครที่ ถอยหลังตรงในที่กว้างได้อย่างเดียวนะครับ ก็ไปฝึก ถอยหลังตรงตามเส้นตามอะไรบ้างนะครับ เป็นการฝึกการมองขนานนะครับ นี่ก็เป็นการฝึกนะครับในที่กว้างๆนะครับ ระวังด้วยนะ อยู่กับเบรกอย่างเดียว อย่าเพิ่งไปเร่ง คืนพวงมาลัยให้มันไปในที่ปลอดภัยก่อน คำว่าที่ปลอดภัยก็คือตรงไหนที่เรากำหนดว่าใช่สำหรับเรา เราก็ไปตามนั้น โอเค ทุกจังหวะก็คือการเรียนรู้ไปหมดเลย เราจะเร่งมากเร่งน้อย ตัวเองก็สังเกตจากที่ตัวเองเร่งเร่งแล้วรู้สึกมันวืดวืดไหม ถ้าวืดวืดก็แสดงว่าเรากดน้ำหนักมันลงไปมากเกินไป อะไรอย่างเงี้ย เราก็ค่อยๆกด เวลาเราจะเร่งแบบค่อยๆลงน้ำหนักลงไปเรื่อยๆ รถมันก็จะขึ้นของมันเอง ถ้ากดทีเดียวปื๊ดอ่ะ น้ำมันก็จะกินตอนแรกๆเลย เราหยุดรถนะไม่ต้องเลี้ยว โอเค ถอยหลังแล้วก็ให้รถมาฝั่งนี้นะครับ มาช้าๆมา